ทริปนี้แบดุลแกบอกว่ายืนพื้น สองร้อยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทีมงานก็ชวนครับ ไม่พลาดครับ เขาออกกันประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่เราไปเที่ยงครับ พอติดธุระ ก็เลย ช้านิดหน่อย แต่ก็ไปเหมือนเดิมครับ ให้ทีมงานล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวเรา ตามหลังไป ใส่กระจกคู่ใหม่นี่ครับ โอ้ดูเฟี้ยวขึ้นเยอะนะครับ ความรู้สึกรู้สึกว่ามันขับขับสนุกกว่าเดิมครับ แล้วก็ มีหลายคนถามนะครับว่ากระจก แต่งคู่นี้ครับ มันหลอกตาหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ลองใช้งานไปแล้วครับ ผมว่า ไม่หลอกตานะครับ ใช้ได้ดีอยู่นะครับ ดีกว่าไม่ใส่เลยครับ ก็ปลอดภัยได้ระดับหนึ่งครับ มันอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนกระจกเดิม ที่มาจากโรงงานครับ แต่มันก็พอใช้ครับ แถมมันยังเล็ก กระทัดรัดดีด้วยครับ ก็ถือว่า ผ่านครับผ่านกระจกคู่นี้ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ใส่แล้วก็หล่อขึ้นด้วยครับ ของมันต้องมีอะครับ ตอนเราพับกระจกลงแล้วตอนบิดนี่โอ้โห อย่างมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวทางตรงยาวๆก็ พับลงบิดเลยครับ เวลา เข้าในเมือง เข้าในเมืองรถเยอะๆแล้วก็กางออกครับ เปิดไว้มองหลังครับ มันก็ดีไปอีกอย่างครับ ก็ ถือว่า คุ้มครับ ใช้งานได้จริงครับ ผ่านครับ สั่งตรงมาจากไชน่าครับ ของจีน อ๋อครับของจีนนี่หล่อจริงๆเลย สั่งไม่นานครับสามอาทิตย์ <laughs> รอจนเบื่อครับ นึกว่ามันไม่ส่งมาแล้ว สรุปมันก็ ส่งมาครับ แจ่มครับแจ่มกระจกคู่นี้ ทีมงานน่าจะไปถึงร้านกันครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่แว้งเลยครับ ไม่รู้มีคนรอผมอยู่หรือเปล่า ไปกันครับ บรรยากาศอย่างดีอะครับ บรรยากาศแบบนี้น่า ขับรถเที่ยวครับ ถ้าฝนฝนนี้ ไม่อยากขับเท่าไหร่ขี้เกียจล้าง ตอนนี้เราก็มาถึง แว้งเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เหลือทีมงานอยู่อีกสองลำครับที่รอเรา มี เอ็ม ที เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด แล้วก็ บี เอ็ม ครับ เอ แปดร้อย บี เอ็ม ลำนี้เป็นของ เสียอันครับเท่าเท่าแก่พึ่งชันลงนะครับเจ้าของเจ้าของ คันนี้ก็รถช่างมารุดครับ ช่างประจำกลุ่มที่แวงครับ วันนี้ขายน้ำผึ้งไหมครับเท่าแก่
ขายครับขายครับ
ขายใช่ไหม เป็นเท่าแก่ครับเดี๋ยวนี้อาชีพของเขา ไม่ทำอะไรแล้วครับดูดน้ำผึ้งอย่างเดียววันๆ
ดูน้ำผึ้งครับที่ดูอย่างอื่น
<laughs> ส่วนล่วงหน้าน่าจะ กินอิ่มแล้วมั้งครับป่านนี้ ตอนนี้ก็ทิ้งลูกหนีเที่ยวไปแล้วครับคู่นี้ <laughs> เอาแล้วน้องอยู่กับใคร
แม่
อ๋อ
มาจากบ้านเจาะเมื่อวาน
เหรอ
คิดถึงโมเมนต์นี้เที่ยวแบบไม่มีลูก
<laughs> เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยครับ โอ้ยเสียอันสายซิ่ง <laughs> ไม่รู้ร้านอยู่ที่ไหนครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว เราก็ต้อง ตามเขาไปครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมครับเสียอัน <laughs> โคตรเท่อะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปไหมเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ ทางที่ผมพาพี่มาวันนั้นที่ชุดเชียงใหม่มาวันนั้นน่ะ
อ๋อ
ไปมาบอกว่าเขาปิด
อ่าช่วงช่วงนั้นก็ปิดไอ้ โควิดโควิด มันน่าจะเปิดแล้วมั้ง
ไม่คุ้มต้องสาฝากลูกแล้วถ้ามาแล้ว
เฮ้ยคันนี้รุ่นอะไร
ฮาร์เลย์เดวิสัน
ฮาร์เลย์เดวิสันนะโอ้โห น่าจะลั่นดีเว้ย ท่อเดิมเหรออ๋อท่อเดิมเหรอ
ท่อเดิมท่อแต่งแวนแอนไฮดะลั่นไม่ไหว
อู้แสบแก้วหู
เปลี่ยนแป๊บเดียวแล้วก็มาเปลี่ยนกลับมันก่อน
เหรอ
สัญญา
ดัง
โอ้
การขโมย
ลั่นเลย
ลั่นจริงลั่นจริง
สัญญาการขโมยร้องอ่ะ ตัวพวกเนี้ย
ผมสลาม ไปเที่ยวไหนนี่ปอโซ
รถอยู่แต่ว่าอยู่บนรถนะ
ทำไมเป็นไร
ยางแตก
ยางแตก
ให้ช่างเขาเปลี่ยนแล้ว อ๋อจ้ะ
กินแล้วเนาะปอโซกินยัง
ยังยังเพิ่งถึง
เหรอ
เห็นแวบๆตะกี้ที่
เอาเขาไม่ได้บอกลา
ไอ้สามแยกนะ อะไรวะวะ
นึกว่ามาหลายกันไม่กี่กันเดียวมึง
เยอะเยอะ pecah ni boleh pergi lagi dah.
ไปกินก่อนว่าหิวไหม
เฮ้ยใครยังไม่อันนี้เลย
นู่น ไปดุนสุดรอ
ไปนำรีวิวร้านหน่อยเลย
อ๋อไม่ใช่เจ้าของร้านครับ
อ๋อไม่ใช่ของร้าน ตอนนี้เราก็อยู่ร้าน ร้านอะไรเนี่ยเจ้าเก่า ซุปเนื้อ ใครสนใจก็เอาแวะชมได้ ทีมงานก็นั่งรอครับ ทีมงานก็ยังไม่กินเลยครับ ทีมงานเขารอครับเขาไม่กิน
ไม่ไม่ใช่เขารอครับยาวครับ
อ๋อ ก็เขาคิวยาว อ๋อรอ
Oh, dia mau suruh mari motor,
เกือบจะดีแล้วเป็นหน้าเมื่อ กี้
kena kita mari dengan.
ทีมงานก็ กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่ต่อไป ทีมงานจะพาไปกิน กาแฟที่อเมซอนครับ เดี๋ยวพามาชมฮาร์เลย์ของ ท่านนายกของเรา ขนาดท่อเดิมไม่ยังลั่นเลยครับ โอ้โห โคตรแจ่มอะครับ เสียอันหมดขอบ โอ้ยลั่นดีไว้อาคาโบวิก แบดุลของเราครับ ผู้นำทีมครับทริปนี้แบดุลแกบอกว่ายืนพื้น สองร้อยครับ คนใจไม่ถึงก็อย่าไปกับแกครับ <laughs> หนุ่มหล่อประจำกลุ่มครับ วันนี้ไม่พาเมียมาครับแบดุล หนีเที่ยวคนเดียวครับวันนี้ <laughs> ดูลีลาของแกครับ หมดขอบครับ เอาเรื่องครับ <laughs> เอาเรื่อง โอ้โหไม่ธรรมดาครับ เออ หนีเที่ยวครับคู่นี้ครับ ทิ้งลูกไว้กับแม่ ให้ลูกสาวอยู่บ้านพ่อกับแม่นี้หนีเที่ยวเฉยเลย โอ้โหโคตรเท่ครับฟอร์ซ่าไปไหนแล้วฟอร์ซ่า คู่นี้ก็ติดกันตลอด ยังหล่อเหมือนเดิมครับแบรี่ของเรา เดี๋ยวปีหน้าแกก็จะเอา เอสพันแล้วครับ ปีนี้ครับฟอร์ซ่าไปก่อน ปีหน้านี้เอสพันแน่นอนแบรี่ วันนี้ก็ทริปเล็กๆครับ มากันเจ็ดลำ ตอนนี้เราก็ถึง ปตทเป็นที่เรียบร้อยครับ มากันทั้งหมดเจ็ดลำ ทีมงานก็ เข้าไปสั่งน้ำกันแล้วครับ ทริปนี้อิ่มอิ่มแน่นอน นี่ครับเจ้าถิ่น เบลีสุดหล่อ
กินอิ่มกินอิ่มแล้วต้องหาอะไร
สั่งยัง
แก้ง่วงหน่อย
อิ่มแล้วต้องน้ำต่อ สั่งยังเบลีสั่งอันไหน
ยังกำลังสั่งเด็กอ่าอเมริกาโน่ไม่เอาน้ำตาล เย็นเย็นเย็น อ่ะสั่งเลยหมดสั่งเลย
ของผมคาปูชิโน่ปั่นครับ ฮะ รีวิวสาวๆมั่งเลย
เอาเออเอาครับ
เธอเอาไหม จะลองไหมเอ๊ะ เอาบอนนี่กับบอนนี่เออขยับ
สาวๆที่อเมซอนน่ารักมากเลยครับอเมซอนที่นี่น่ารักจังเลย
ไอ้ ถูกใจถูกใจถูกใจเสียอันถูกใจเสียอัน ถูกใจเสีย
ใช้ได้ไหมครับถูกใจไหม
น่าเมาเลย อย่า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 ออกอาการ
<laughs> อย่าออกอาการ
น่าจะน่ารักเลย
มาชมมาชิมได้ครับ
มาจุมมาจุมมาจุม
มาชมได้ครับสาวๆที่อเมซอนน่ารักกันทุกคนเลยครับ
เปิดที่เว้งสักสักรางวัลนะ
คนนี้ชอบใจครับเสียอันนี้ติดใจทำไม
ต้องมาบ่อยๆ
มาสำรวจก่อน ประมาณนั้นประมาณนั้นว่าผ่านไหมทำเล
ของอะไรแบรี่
หวานอมขม
หวานอมขม
ผมกลืนดีกว่า ช่วงนี้หวานอมขมกลืนเลย
กินกาแฟเสร็จแล้วก็มาเติมน้ำมันครับก็ได้เวลากลับบ้าน ทีมงานก็แยกย้ายกันหมดแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ น้ำมันก็โคตรแพงเลยลิตรละ สี่สิบสองบาท ข้างหน้านี่ฝนตกแน่เลย ตกแล้ว ขากลับฝนก็ตกแล้วครับนู่นข้างหน้า ไม่รู้ทางบ้านจะตกหรือเปล่า ทริปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กาแฟก็จะประมาณนี้ครับทริปนี้ก็ อิ่ม เหมือนเคย ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ นายกเราก็เลี้ยง ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอเมซอน เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ได้ขี่รถร่วมกัน กับนายก โอกาสหน้าเราจะมาใหม่ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ